ท่านผู้ชมครับเป็นภาพที่สวยงามและก็น่ารักสุดๆไปเลยครับสำหรับสาวๆนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติอิตาลีที่ออกอาการ แบบลันลาแฮปปี้ดีดาสุดๆนะครับกับการเดินทางมาพักร้อนเอ้ยไม่ใช่มาแข่งขันที่กรุงเทพประเทศไทยครับแหมพอมาถึงปุ๊บนะฮะทางทีมสตาฟก็คงปล่อยให้เป็นช่วงพักผ่อนท่องเที่ยวนะครับหลังจากที่พวกเธอเนี่ยต้องกรำศึกหนักใน Volleyball Nations League มาตลอดสองสนามที่ผ่านมานะครับ ซึ่งหลายๆสื่อเนี่ยคงได้ทยอยลงให้เห็นภาพกันไปบ้างแล้วแต่ณตอนที่แอดมินกำลังทำคอนเทนต์อยู่ตอนนี้นะครับก็คือคืนวันที่ ยี่สิบ เนี่ย สาวๆสมาชิกทีมวอลเลย์บอลอิตาลีก็ยังทยอยลงรูปภาพนะครับลงสตอรี่ ไอ จี นะครับโชว์ภาพการเดินทางเที่ยวกรุงเทพกันแบบรัวๆเลยนาทีต่อนาทีกันเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะค่ำนี้นะครับที่สาวๆเขาดูจะชื่นชอบกับการนั่งรถตุ๊กๆนะครับซิ่งกลางกรุงเทพกันแบบเบิ่มๆไปเลยครับแฮปปี้สุดๆ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาภาพมาฝากกันให้เห็นถึงความน่ารักกันไปเลย แต่ท่านผู้ชมครับการแข่งขัน Volleyball Nations League สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็เลยครึ่งทางมาแล้วนะครับหลังจากจบการแข่งขันสนามที่สองไปเรียบร้อยซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีครับว่าการแข่งขัน Volleyball Nations League จะแบ่งออกเป็นสามสนามนะครับวนกันไปในประเทศเจ้าภาพประเทศต่างๆ และสนามที่สามนะครับหนึ่งในนั้นก็จะเป็นประเทศไทยที่เป็นเจ้าภาพนั่นเองครับ ซึ่งเราจะจัดการแข่งขัน Volleyball Nations League สองพันยี่สิบสาม สนามที่สาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ณ Indoor Stadium หัวหมาก ซึ่งณตอนนี้ก็ต้องบอกว่าไทยเนี่ยพร้อมมากๆแล้วครับสำหรับการเป็นเจ้าภาพ ถ้าใครที่เป็นแฟนๆวอลเลย์บอลมาอย่างยาวนานนะครับก็จะทราบดีว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลระหว่างประเทศหรือว่า เอฟ ไอ วี บี เนี่ยเขามักจะเลือกประเทศไทยให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันอยู่ทุกปีครับ ตั้งแต่ยังใช้ชื่อการแข่งขันว่า Volleyball World Grand Prix นะครับ ซึ่งบางปีเนี่ยไทยได้เป็นเจ้าภาพถึงสองสนามติดเลยก็มีครับ จะมีปีหนึ่งที่เราโดนยกเว้นเป็นเจ้าภาพไม่ได้น่าจะเป็นปีที่เราโดนวาด้าแบนนะครับ แต่เราก็เป็นเจ้าภาพเนี่ยมาตั้งแต่ที่แบบสนามโล่งๆนะครับ กองเชียร์แทบจะไม่มีเลย ซึ่งเมื่อก่อนก็จะแข่งที่สนามนิมิบุตรนะครับยุคที่แบบพัชรีแสงเมืองยังเล่นเป็นตัวหลักของทีมอยู่นะครับ จนถึงในยุคทองนะครับ หลังจากที่เราคว้าแชมป์เอเชียมาได้เนี่ย สนามการแข่งขันที่ไทยก็จะแบบสนามแตกตลอดนะครับ ช่วงแรกๆเราจะไปแข่งที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงครับ แล้วก็ช่วงหลังก็จะมีสลับไปใช้ที่สนามนครปฐมนะครับ มีที่นครราชสีมาหรือว่าโคราชด้วย รวมถึงสลับมาที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากในการแข่งขัน ซึ่งก็จะเป็นการเป็นเจ้าภาพในรอบไฟนอลอยู่ครั้งหนึ่งด้วยนะครับ นอกจากเรื่องของระบบการแข่งขันต่างๆแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นดินแดนแห่งการเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าแม่แห่งการจัดอีเวนต์นะครับ เราจัดอีเวนต์เก่งต้อนรับขับสู้เก่งนะครับ ได้รับคำชื่นชมมากมายตลอดไม่ว่าจะจัดการแข่งขันกีฬาหรืออีเวนต์อะไรก็ตามนะครับ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นและเป็นจุดแข็งมากๆของเราก็คือการที่ประเทศของเรานั้นเป็นประเทศท่องเที่ยวระดับโลกนะครับ เพราะฉะนั้นคนทั่วโลกเนี่ย ถ้าเราถามว่ามีประเทศไหนบ้างที่อยากไปสักครั้งในชีวิตประเทศไทยเนี่ยต้องติดหนึ่งในนั้นครับ แล้วก็ มันโกหกไม่ได้เพราะว่าตัวเลขสถิติด้านการท่องเที่ยวแต่ละปีในช่วงก่อนโควิดเนี่ยนะครับ ประเทศไทยเรามีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเป็นติดหนึ่งในสิบของโลกนะฮะ ขณะที่รายได้จากการท่องเที่ยวเราเนี่ยเป็นหนึ่งในห้าอันดับแรกของโลกเลยทีเดียวนะครับ และกรุงเทพเองก็เป็นเมืองที่มีผู้เยี่ยมเยือนมากที่สุดในโลกหลายปีติดต่อกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่เป็นจุดแข็งของเราเวลาที่ใครจะเลือกประเทศเป็นเจ้าภาพเนี่ยไทยก็จะมีแบบว่า background ในการเป็น hospitality เป็นเจ้าภาพที่ดีมากนะครับ รวมถึงจุดแข็งของเราในการเป็นเมืองท่องเที่ยวก็ทำให้การที่คนเข้ามาเนี่ยมันมี accommodation มันมีความสะดวกสบาย มันมีสิ่งสวยงาม มันมีแหล่งท่องเที่ยวให้คนเข้าไปสัมผัสด้วยนอกเหนือจากการมาร่วมกิจกรรมหรือกีฬานะครับ เพราะฉะนั้นครับ Volleyball Nations League พอเราเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันนักกีฬาต่างชาติที่จะมาเขาก็จะมีความรู้สึกดีใจตื่นเต้นนิดนึงครับ เพราะเหมือนเป็นการมาแข่งด้วย แล้วก็มีโอกาสได้มาท่องเที่ยวพักร้อนไปในตัวด้วยครับ เพราะเขาเนี่ยมีโอกาสได้มาถึงดินแดนที่ขึ้นชื่อว่าเป็น destination จุดหมายปลายทางของนักเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก แถมยังเป็นดินแดนของคนรักกีฬาวอลเลย์บอลสุดๆไปด้วยครับ ซึ่งอย่างที่เกริ่นไปตอนต้นท่านผู้ชมครับ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติอิตาลีเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงกรุงเทพกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และออกตระเวนท่องเที่ยวสัมผัสวัฒนธรรม กลิ่นอายของประเทศไทยกันแบบจัดเต็มสุดๆครับ ไปแลนด์มาร์คสำคัญของกรุงเทพเยอะมากนะครับ ทั้งวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือว่าวัดพระแก้วนะครับ พระบรมมหาราชวัง วัดโพเยาวราช สยามสแควร์นะครับ มีแม้กระทั่ง Bangkok Ocean World แล้วก็พัดพงด้วยนะครับ แอดมินไปส่อง ไอ จี ของสาวๆอิตาเลียนมาหลายคนเลยน่ารักมากๆครับ จะเป็นรูปภาพอย่างที่ได้เห็นในวิดีโอคอนเทนต์ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ มี ไอ จี ของซูเปอร์สตาร์ในทีมอิตาลีหลายคนเลยครับ ทั้งอันดาเดนิซี่นะครับ บอลกลางตัวเก่งของเขานะครับ มีเบียทริส ปาล็อกเคียเล่นะครับ ลิเบโร โรเวตโอมูรุยนะครับ อันนี้ตัวตบที่เราคุ้นหน้ากันดีนะครับ เฟเดริก้า สโกชินีนะครับ จูเลีย เจนารีซึ่งเป็นเซตเตอร์นะครับ ลินดา นวากาลอนะครับ รวมถึงอลิส เดกราดีด้วยนะครับ จะเห็นว่าภาพที่นำมาเสนอกันเนี่ยจะเห็นว่าสาวๆอิตาลีเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นสนุกสนาน happy นะครับ แถมมีการใส่ผ้าถุงช้างเข้าวัดกันด้วยนะครับ น่ารักสุดๆ เรียกว่าเรียกได้ว่ามาเมืองไทยครั้งนี้เนี่ยเหมือนมาท่องเที่ยวกันแบบเต็มตัวนะครับ สัมผัสความเป็นประเทศไทยความเป็นกรุงเทพกันแบบเต็ม steam เลย และภาพที่เห็นเนี่ยดูพวกเธอมีความสุขมากๆนะครับ รวมถึงเป็นการถ่ายทอดภาพความงามของประเทศไทยผ่านพื้นที่โซเชียลมีเดียส่วนตัวจำนวนมากเลย ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยสวยงามแล้วก็มีเสน่ห์สำหรับสาวๆอิตาลีเป็นเรื่องจริงไม่จกตาครับ แม้บางคนเนี่ยจะเอาภาพสายสื่อสารรุงรังที่เดกราดีโพสต์มาแซวกันนะครับ แต่ท่านผู้ชมครับสายสื่อสารบ้านเราเอาจริงเนี่ยจะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันอยู่คู่กับประเทศไทยจนเป็นเอกลักษณ์มากนะครับ มันดูยุ่งเหยิงจนอดสังเกตไม่ได้และกลายเป็นสิ่งที่พอคนเห็นปุ๊บ อ้าว นี่มันไทยแลนด์นะครับ เพื่อนๆที่ฟังอยู่นะครับสามารถตามเข้าไปดูใน ไอ จี ของสาวๆกันได้นะครับ น่ารักมากจริงๆครับ และสิ่งสำคัญครับ ที่มันสะท้อนผ่านความตื่นเต้นดีใจในภาพที่ปรากฏใน ไอ จี ของสาวๆอิตาลีเนี่ยก็คือการตอกย้ำความเป็นแหล่งท่องเที่ยวทรงเสน่ห์ของประเทศไทยนะครับแถมยังเป็นการโปรโมทภาพความงดงามของไทยผ่านพื้นที่สาธารณะของซูเปอร์สตาร์นักกีฬาระดับโลกหลายคนเลยเหมือนเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวของเราไปในตัว และแอดมินก็เชื่อครับว่าคนทั่วโลกที่เขาติดตามและเห็นภาพใน ไอ จี เหล่านี้ต้องมีจำนวนหนึ่งละที่เห็นและรู้สึกอยากมาเที่ยวประเทศไทยนะครับเพราะว่าเขาได้เห็นภาพความสวยงามสนุกสนานขนาดนี้เนี่ยและนี่คือผลพลอยได้อย่างหนึ่งของการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาระดับโลกนะครับ จริงๆก่อนหน้านี้ไม่กี่วันท่านผู้ชมครับทางตำนานหัวเสาทีมชาติไทยอย่างพี่ออนออนอุมาสิทธิรักษ์เนี่ยก็พาเพื่อนๆนักกีฬาชาวญี่ปุ่นที่เคยเล่นลีกอาชีพที่ญี่ปุ่นด้วยกันนะครับมาท่องเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยครับ มาทั้งวัดมหาธาตุที่เพิ่งจะเป็นกระแสโด่งดังจากลิซ่าแบ็คพลิงนะครับรวมถึงไปตลาดน้ำอโยธยาด้วยเรียกได้ว่าตอนนี้เมืองไทยเนี่ยเนื้อหอมสุดๆนะครับของคนรักการท่องเที่ยวจากทั่วโลกเลย ท่านผู้ชมครับในส่วนของการแข่งขัน Volleyball Nations League สองพันยี่สิบสาม สนามสุดท้ายรอบแรกซึ่งจะมีการคัดเอา แปด ทีมที่คะแนนดีที่สุดเนี่ยไปการไปทำการแข่งขันรอบ final นะครับสำหรับสนามที่ไทยจะทำการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนถึง สอง กรกฎาคมอย่างที่บอกไปนะครับที่ Indoor Stadium หัวหมากเข้าไปดูบัตรเข้าชมล่าสุดใน Thai Ticket Major นะครับสำหรับคู่ที่ไทยลงแข่งเนี่ยเต็ม หมดแล้วนะครับเต็มตั้งแต่ช่วงวันแรกที่เปิดขายแล้วนะครับแล้วก็โปรแกรมการแข่งขันของสาวไทย ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนครับเราจะพบกับเนเธอร์แลนด์นะครับ ยี่สิบเก้า มิถุนายนพบกับตุรกีนะครับ หนึ่ง กรกฎาคมพบญี่ปุ่น ซึ่งเป็นแมตช์ที่โอ้โหหลายคนเฝ้าคอยอยากจะดูมากและเล่นในไทยด้วยนะครับและวันที่ สอง กรกฎาคมนะครับทีมชาติไทยจะพบกับทีมเพื่อนรักอย่างบราซิลนะครับ ท่านผู้ชมครับเรื่องของผลงานหรือเกมการแข่งขันของสาวไทยเนี่ยคงไม่พูดเยอะครับคิดว่าทุกคนเสพข่าวจากหลากหลายช่องทางกันมาแล้วแต่ ยังอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจนะครับและผมก็เชื่อว่าทุกคนพร้อมจะยืนเคียงข้างอยู่แล้วเป็นกำลังใจให้เด็กๆทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยกันต่อไปอย่างแน่นอนคือบางทีด้วยความที่ เราเชียร์และติดตามมากๆเนี่ยพอผลการแข่งขันไม่เป็นดั่งใจมันก็แน่นอนมันเหมือนเรารู้สึกเหมือนคนที่อกหักนะครับ <laughs> เหมือนไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้แต่แต่บางทีสิ่งหนึ่งที่เราต้องพึงระลึกเสมอไว้ไว้เสมอนะครับก็คือสาวๆเขาไปแข่งขันเขาต้องเก็บตัวฝึกซ้อมต้องเหนื่อยต้องอดทนเยอะมากนะครับในการที่เป็นตัวแทนของคนเจ็ดสิบล้านคนในการ มีทีมธงชาติติดที่หน้าอกไปแข่งขันที่ต่างประเทศนะครับ และที่สำคัญอย่างหนึ่งที่เราต้องพึงตระหนักไว้ก็คือว่าทุกทีม ที่เป็นทีมระดับโลกเนี่ยท็อปสิบห้าของโลกครับ อ่าไม่มีทีมไหนง่ายคือทุกทีมเป็นทีม คือระดับโลกท่านผู้ชมครับไม่มีทีมไหนไม่มีที่ไหนเก่งกว่าสิบ สิบกว่าทีมที่มาเจอกันในนี้แล้วเพราะฉะนั้นสาวไทยไปอยู่ในจุดที่เจอทีมที่เก่งที่สุดในโลกสูงที่สุดในโลกตบหนักที่สุดในโลกคือ มันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีแต่คนที่เก่งที่สุดในโลกอะครับเพราะฉะนั้น เราจะคาดหวังในผลการแข่งขันที่มันจะดีที่สุดตลอดไม่ได้นักกีฬาไทยไปเรามีส่วนสูงที่น้อยกว่าแทบทุกทีมนะครับจะเป็นจะดีประมาณเท่าๆญี่ปุ่นแค่ทีมเดียวแต่ญี่ปุ่นก็แม้จะเป็นทีมที่ตัวไม่สูงนะท่านผู้ชมเมื่อก่อนเขาก็เป็นทีมที่คว้าเหรียญโอลิมปิกเป็นทีมอันดับหนึ่ง สอง สามของโลกมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับแล้วก็ระบบโครงสร้างอะไรต่างๆรวมถึงงบประมาณของเขาก็สูงมากขณะที่เรายืนอยู่ในจุดที่หลายๆอย่างที่ support ทีมทั้งใน ทีมชาติเองรวมถึงระดับโครงสร้างของประเทศเราก็ยังไม่ได้เท่ากับมหาอำนาจของโลกนะครับ ปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ย เราเห็นผลงานที่สุดยอดของสาวๆและแน่นอนมันมีช่วงที่เล่นดีช่วงที่ผลงานมันยอดเยี่ยมแต่ขณะเดียวกันมันก็ต้องมีช่วงที่ผลงานมัน down ลงเป็นเป็นธรรมชาติของเกมการแข่งขันกีฬานะฮะท่านผู้ชมหลายคนถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนที่เล่นกีฬาก็จะรู้ว่าบางวันเราจะแบบเล่นโหดีสุดๆไปเลยแต่บางวันเล่นยังไงมันก็ไม่ดีออกมานั่งพักออกมานั่งคิดยังไงมันก็เล่นไม่ได้นะครับนี่คือเกมการแข่งขันกีฬาแต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้ตระหนักไว้ก็คือว่าเราจะเราควรที่จะเป็นกำลังใจให้กับคนที่เขาเอาไปสู้เพื่อประเทศชาติของเรานะครับและน้องๆก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วในในจุดจุดที่เรา สามารถจะทำได้นะครับ ก็เชียร์กันต่อในสนามสุดท้ายที่ไทยเป็นเจ้าภาพนะครับหวังว่า เราจะมีผลการแข่งขันและ performance ที่ดีนะครับและทำให้คนไทยมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับถ้าใครชมครั้งแรกแล้วชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งและก็ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คอนเทนต์หน้านะครับสวัสดีครับ